สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูวิธีการเพาะเมล็ดแบบไวนะครับ แบบ เพาะทีนึงได้เยอะๆนะครับ ใช้เวลาไม่มากครับ อย่างแรกนี่เราเตรียมนี้มาครับ พวก ถ้วยโฟมเจาะรูครับ เจาะรูทิ้งไว้เยอะๆเลยครับ แล้วก็ใส่ ขุยมะพร้าวสับใส่พีทมอสครับนี่ฮะ เราก็ทำไว้เยอะๆเลย เราก็มาแช่ไว้ แช่ไว้ในนี้ฮะ แช่ไว้ในนี้ เราก็จะมีถุงกรอกน้ำ ถุงกรอกน้ำใช่ไหม นี่ครับ แล้วกรอกมาทิ้งไว้เยอะๆเลยครับ อันนี้ เราก็เอาถ้วยที่แช่ไว้ถ้วยพินมอสมาใส่ในถุงครับ ใส่ทุกถุงเลย คราวนี้เราก็ทิ้งไว้ แบบนี้ก่อนครับ แล้วทำทีเดียวเลย เยอะๆเลยครับ แล้วค่อยมาโรยเมล็ด เดี๋ยว ผมขอเวลาทำสักครู่ครับ แล้วมาเจอกันครับผม ตอนนี้เราก็เตรียมดินเพาะเมล็ดนะครับ พีทมอสนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ยี่สิบหก กระบะ ยี่สิบหกถาดอ่ะ ยี่สิบหกถาดครับ นี่ครับ โอเค ได้ ยี่สิบหกถาด แล้วเราก็ต่อไป เตรียมเมล็ด เมล็ดที่เราจะใช้ในการเพาะ เมล็ดฮานยาน่านะครับ หรือว่าเรียกว่าแม่เฒ่านั่นเอง ตัวนี้จะเป็นแมมมิลเลียนะครับ เป็นสายขน ขนขาว อย่างแรกเราก็ เตรียม เตรียมเมล็ด เตรียม ถาดเพาะ แล้วก็ถูถูเมล็ดนี่เมล็ดของเราแห้งดีละ ดู เยอะมากครับ โหมีขนอะไรด้วย อืม มีขนฮานยาน่าติดด้วยนะฮะ นี้ก็คือ ดิน อันนี้คือพีทมอสถ้วยถ้วยโฟม ข้างล่างก็จะมีน้ำยากันลานะครับ น้ำยากันลา โอเค เราก็หว่าน ไล่หว่านฮะ อันนี้เป็น เส้นๆ ขนขน หว่านไปเลยฮะ ขึ้นเยอะขึ้นน้อยก็ขอให้ขึ้นไว้ก่อน โอเค หกเหมือนโรยเยอะเกินด้วย เหมือนโรยแน่นนะฮะ <laughs> ตอนแยกอะดิปวดหลังแน่เลย มันจะเบียดกันนะครับ ต้นขึ้นมา โอเค กล้องจับไม่ถึงแน่เลย อ่ะตรงนี้ก่อนก็ได้ แชะแชะแชะ ถาดหนึ่งเราก็จะหยิบประมาณ นี้ฮะ นี่ แล้วก็โรย โรยโรย เหมือนจะเหลือด้วยนะโอ้หกหก เหลือด้วยครับ โรยนี้ต่อ เพาะเพลินนะฮะอย่างเงี้ย แล้วโรยทีเดียวให้เสร็จอะโรยทีเดียวให้เสร็จก่อนนะฮะแล้วก็ค่อยมัดเชือกทีเดียว เป็นขั้นตอนนะครับ จะได้ไวๆ สำหรับคนเพาะเยอะนะครับ เพาะเยอะอีตอนแยกก็ <laughs> ปวดหลัง นั่งหลังขดหลังแข็งทั้งวันแน่ฮะตอนแยก ถ้าเกิดเราไม่แยกเองก็หาลูกมือนะครับ ลูกมือมาช่วยแยก หาคนงานนะครับ เราคอยบอกว่าให้แยกยังไงขี้ต้นครับ หรือเราจะแยกเองก็ได้ครับ ถ้ากลัวว่าคนงานทำไม่ได้ครับ โรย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  ขอให้ขึ้นทุกต้นนะครับ เมล็ดเราเพิ่งเก็บมาประมาณ สองวันสามวันนะ ก็ มีอัตราการงอกประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าเราเก็บ เพิ่งเก็บมาแล้วเราก็เพาะเลย แต่ถ้าเก็บมานานๆแล้ว ยังไม่เพาะ เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ จะดีนะครับ ช่วยรักษาอายุนะครับ แต่ถ้า ยิ่งนานวันนะครับ มันอัตราการงอกก็จะน้อยครับ ได้กี่ถาดแล้วเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดละ สิบเอ็ดถาดแล้ว ตอนนี้ เวลาเรามีจำกัดครับ เราต้องทำเวลาหน่อย เราหวานหวานหวานไปเลยฮะ โอ้โหหวานเต็มเลย ตอนแยกกันเลยเนี่ย อะไร เมล็ดยังเหลือเยอะเลยครับ ยังเหลือเยอะเลย เดี๋ยวตอนนี้เราก็เก็บถุงไว้ใส่นะครับ จะได้ไวขึ้น เฮ้ยมันตัวอะไรเนี่ย ร้อยหก โอเคครับตอนนี้ เราก็ หว่านครบ ยี่สิบหกถาดนะครับมาดูเมล็ดที่เหลือ นี่ครับเมล็ดที่เหลือโอ้เหลือเยอะมากครับอันนี้ก็หว่านได้ประมาณอีกสิบถาดน่าจะได้ครับ ตอนนี้เราหว่านยี่สิบหกถาดแต่ยังเหลืออีกโอ้โหตอนนี้ เก็บไว้แล้วกัน เก็บไว้เพาะ เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับไว้เพาะ ครั้งหน้าครั้งนี้คงพอก่อน พอละ เดี๋ยวต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะมามัดปากถุงเดี๋ยวจะทำให้ดูกันนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมา มัดปากถุงครับก่อนที่เราจะมัดปากถุงเราก็ มีเจ้าแท็กนี่ครับ เอาไว้ทำอะไร เราก็จะเอาไว้เขียนสายพันธุ์นะครับว่าคือสายพันธุ์อะไร อันนี้ชื่อฮาเนน่าเราเขียนไป ฮา เนีย น่า นี่ครับ ฮาเนียน่า โอเค แล้วเราก็ จดวันที่ว่าเราเพาะวันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่ สิบเจ็ด เดือนห้า ทับหกสาม เราจะได้รู้ว่าตอนเราเริ่มต้นเพาะนะครับเพาะวันที่เท่าไหร่นะครับแล้ว เวลาเราแกะพอร์ตเราจะได้รู้ว่าใช้เวลาประมาณกี่เดือนถึงจะโตเท่านี้นะครับ หรือว่าเอาไว้เปรียบเทียบกับพอร์ตอื่นพอร์ตนี้โตมากๆพอร์ตนี้ไม่โตเวลาเพาะเราก็มาดูว่าเทียบกันว่าเอ๊ะเพาะก่อนเพาะหลังยังไงนะครับ แล้วปักไว้ข้างกลางพอร์ต นะครับ ต่อมาแล้วก็ดึงถุงขึ้น นะครับนะขยับพอร์ตให้อยู่ข้างกลางถุง นะครับ ดึงให้ตึงนี้ครับ แล้วก็ให้ให้มีลมอยู่ข้างในนี้อากาศอยู่ แล้วก็พับพับพับ พับเก็บครับ นี่ครับ เราก็ใช้เชือกมัด จริงๆ ใช้ยางเอ็นก็ได้แต่ผมไม่แนะนำเป็นยางเอ็นนะครับเพราะว่าอายุของยางเอ็นนั้นเมื่อถูกลมถูกแดดถูกอากาศนะครับยางเอ็นจะเปื่อยแล้ว ถุงเราจะเปิดได้นะครับเราก็ใช้เชือกดีกว่าใช้เชือกปอเชือกอะไรก็ได้ครับเอามามัด แชะ อืมมัดเงินตายไปเลย <laughs> จบ <laughs> ไม่ต้องแกะแล้วพอนี้ แกะก็คือใช้มีดปาดหรือกรีดถุงทีเดียวครับ เดี๋ยวก็รอโตครับ ก็มัดไปเรื่อยนะครับ แต่พอ ตอนนี้เราก็มัดปากถุง หมดเรียบร้อยแล้วทุกถุงแล้วครับ นี่ฮะ มัดเงื่อนตายแล้วครับ มัดหมดทุกถุงแล้วนะครับ นี้ก็รอประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่วันนะครับ เขาก็จะเริ่มงอกให้เราเห็น นะครับ เราก็มาดู เราก็เอายกไปเก็บไว้ในที่ร่มๆแดดรำไรนะครับ ให้ให้มีแสงนะครับ แต่ไม่ให้มีแสงแดดมากเกินไปให้พอดีพอดีนะครับ แสงแดดรำไรรำไรโดนแดดประมาณช่วงเช้านะครับกำลังดี ถ้าโดนช่วงบ่ายนี่ความร้อนมันจะร้อนมากๆ อาจจะทำให้ เมล็ดสุกหรือต้นไม้ที่งอกขึ้นมานะครับ สุกได้นะครับ ก็ทำให้ต้นเสียต้นเน่านะครับ อันนี้นะครับเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็ขอจบ การนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ อี พี หน้านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ